เดี๋ยวเราจะขึ้นไปบนนั้นกันค่ะ ไปค่ะ เดินไปเลย วิว number one แต่เราเหนื่อยมาก แต่คือ เราสองคนคือแบบ พอเป็นหมา เอาค่ะ เดี๋ยวเราไปเจอกันข้างบน กำลังลงค่ะ เพราะฝนตกหนักไม่ไหว เราต้องรีบลงค่ะ หลังจากเราไปขึ้นเขากันแล้วเนี่ย เราก็จะเปลี่ยนชุดมาถ่ายรูปกันที่นี่เลยค่ะ แล้วเราขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ บ๊ายบาย